ตื่นนอนหรือยังครับดูครับเด็กเพิ่งตื่นนอนวันนี้เราพาพี่กันมาแคมปิ้งนะครับ อ่า มาแคมปิ้งอ่าดูครับ ไปแล้ว พร้อมหรือยังครับเด็กนอนเพิ่งตื่นครับลงรถมานอนเพิ่งตื่น กำลังจะไปแคมปิ้งกันอ่าเดินไปเลย
ลงรถแล้วเหรอปะ
ยัง อ่าเร็วพี่กันมา น้องพลอยขวัญไปรอแล้วนะหนุนน้องพลอยขวัญไปเดินรอแล้วดูบรรยากาศนะครับบริเวณนี้คือ แคมปิ้งชื่อร้านอะไรนะ
LAN Kuhn แคมป์
LAN Kuhn แคมป์นะครับอ่าดูบรรยากาศครับพาเด็กๆมา ช่วงวันหยุดยาวนี้อ่า ดูบรรยากาศเป็นบรรยากาศแคมปิ้งพลอยขวัญ หนูไปไหนคะ ว้าว บรรยากาศแคมปิ้งเอานั่งนั่งพลอยขวัญก็จะนั่งพี่กันนั่งไหมครับ นั่งไหมครับมามานั่งแคมปิ้งเร็ว โอ้ย ว้าวมีตะเกียงด้วยเหรอ อ๋อชุดชงกาแฟพร้อมนั่ง ไอ้ขวัญ กาแฟ เราไปหาที่นั่งกินข้าวก่อนปะ เออกินข้าวก่อนดีกว่า ดูบรรยากาศนะครับทุกคนครับนี่ไง เป็นบรรยากาศแคมปิ้งนะครับอ่ามีซุ้มให้นั่งเป็นซุ้มๆ เป็นแคมป์เป็นแคมป์เลย ไอ้ขวัญพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ พี่กันพร้อมไหม พร้อมดูพี่กันพร้อมนะครับแต่นอนเพิ่งตื่นนะครับพร้อมมาก อ่าวันนี้เราจะมากินข้าวกันนะครับนี่เลยดูบรรยากาศ ว้าว LAN Kuhn camping ดูบรรยากาศนะครับ มีรถด้วยมีรถด้วยว้าว ไหนเดินไปดูรถสิครับมีรถด้วย มีรถด้วยนะพี่กันว่ามีรถด้วยพี่กันจะนั่งตรงไหน นั่งตรงไหนครับ นั่งตรงไหนครับ มีรถด้วยนะครับระวังสายไฟนะครับ อือหือมีรถด้วย โอ้โหดูดูดูเด็กเห็นรถเด็กเห็นรถว้าวเท่ไหมลูก เท่ไหมครับโอ้โหดูดูเขาปีนขึ้นไปนั่งบนรถ งั้นงั้น ว้าว งั้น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  เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไปเปิดสวิตช์รถเขานะ โอเคยัง ไปไปหาน้อง ดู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  การโบกมือให้ป้าหน่อย
ไข่เจียวหมูสับไหม
ไอ้ขวัญกินข้าวกับอะไรคะจะกินอะไรโอ้ยกำลังสั่งกับข้าวดูดูดูวุ่นวายกับการสั่งกับข้าวมากมันกินอะไรพี่การกินอะไรครับ
ก็ปะ
ฮะ พี่การกินข้าวผัดแล้วเหรอวันนี้น่ะ
ก็ปะ
กินเยอะไหมครับ เยอะ ไอ้ขวัญกินข้าวหรือยังครับวันนี้
กันอยู่ พี่กันเอามาถ่ายรูปตรงนี้
ดูบรรยากาศภายในนะครับนี่ครับ อ่า บรรยากาศดีมากดู พลอยขวัญ พลอยขวัญนอนเปรย์เหรอคะนี่บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะสนุกไหม ชอบไหมคะ นี่ดูดูดูนอนกับเจเจ บ๊ายบายเมนูน้ำของเราก็ได้แล้วนะครับไหนพี่กันได้น้ำอะไรนะครับ อ่าสตรอเบอรี่โซดาหรือเปล่าครับของพี่กัน ไหนสตรอเบอรี่โซดาแก้วสีแดงๆอ่าลองชิมดูสิครับ อ่ายกไปเลยยกไปได้ไหม อ่า ว้าว เป็นไงสดชื่นไหมครับ ว้าว
สตรอเบอรี่โซดา
สตรอเบอรี่โซดาอร่อย
ไม่ได้น้ำแดง
นั่งเก้าอี้ไม่ถูกเก้าอี้อยู่ตรงไหนมองดูด้วย เกือบตกเก้าอี้ไหมล่ะ จับเอาเลยสตรอเบอรี่โซดา
พี่กันไม่ พี่กันไม่ได้สับพี่กันไม่ได้น้ำแดงช้ำ
ครับ อ่ะ
ทำไมไม่ใส่น้ำแดงให้ฉัน
ป๊าป๊าเอาถาดไปกิน
อ่ะ อ่ะดูอีก
ดู กินชิมมิ้นท์
อร่อย
อร่อย
หวาน
หวาน
หวานอร่อย
ระวังแก้วตกนะ ไหนของพลอยขวัญได้หรือยังน้ำพลอยขวัญก็ได้แล้วนะคะ ไหนแก้วไหนแก้วหนูแก้วไหน
หนูของหนูแก้วใหญ่
โนโนโนชาเขียว
ไม่ใช่
อันรู้จักคือหรอเจ๊
หนู
ชานมใคร ไม่ของสาวนี่สีขาว
นี่ของหนูอยู่
อ่าพลอยขวัญไปกินกับคุณแม่เร็ว อ่าพลอยขวัญไปกินกับคุณแม่ค่ะ
จ๋า จ๋า
พลอยขวัญไปกินน้ำกับคุณแม่
นี่น้ำหนูน่ะ
น้ำหนูอยู่กับคุณแม่เร็วไป
แม่คะแม่คะแม่คะ
ครับลูกครับลูกครับลูกครับ
แล้วพี่ปีนป่ายล่ะ แม่แล้วพี่ปีนป่ายล่ะ
ที่ปีนป่ายที่ปีนป่ายกินข้าวเขาไปปีนป่าย
อย่านั่งทับน้องนะน้องอยู่ข้างหลังนะพี่การ
พี่อันไปนั่งข้างพี่ไปพี่ป้านั่งตรงนี้
ใช่มานั่งตรงนี้
นะ
พี่กันมานั่งตรงนี้ลูก
เอาไหม อ่ะให้แม่ป้อนกินข้าวกับอะไร
ไข่เจียวครับ
ว้าวโอ้โหคำใหญ่เลย อือคำใหญ่เกินไปเหรอลูก
มันร้อนหรืออะไร
อืม
ทิชชู่พี
อ่าเช็ดปากด้วยครับ
ทิชชู่พี
ทิชชู่อะไรนะ
อ่าอร่อยไหมครับพลอยขวัญหม่ำข้าวไหมคะ
หันไปหา
หม่ำข้าวอ่าหม่ำข้าวโชว์หน่อยว่า
อืม
เสียงอะไรเนี่ย
อืม เสียงอะไรเสียงเขายิงปืนหรือเปล่า
ไม่ใช่
ใช่ ไหนน้ำสตรอเบอรี่อร่อยไหม
เราไม่ได้แค่เลยค่ะ
ไหนกินน้ำสตรอเบอรี่ให้ดูหน่อยครับ
ไม่ยังไม่เห็นรองเท้านี่
อร่อยไหมกู๊ด กู๊ดไหมครับ หลังจากเขากินข้าวอิ่มเขามีพลังงานเพียงพอเขาก็อยากจะไปเล่นสนามเด็กเล่นมีที่เล่นไหม มีที่เล่นไหมครับพี่กัน
นี่
ตรงไหนครับ
นี่
ตรงนี้มีที่เล่นเหรอไหนว้าวเดินไปดูซิมีอะไร อ่าเดินไปดูซิ
สามแบบ
โอ้สนามเด็กเล่นเด็กเล่นได้ไหมนะ เดินไปดูซิเด็กเล่นได้ไหม
ไม่จ้ะ
ฮะ
เราจะเราจะเดินได้ไหม
เขาให้ไปไหม อ่าเดินไปดูซิไปได้ไหมเด็กน่ะ อ่ามามามา ไปเร็ว ไปเร็ว โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น มีสนามเด็กเล่นตื่นเต้นว้าว ไหนเด็กเล่นได้ไหม ว้าวดูสิครับทุกคน นี่คือสนามเด็กเล่นว้าว โอ้โหใหญ่มากเลยพี่การ อ่าไปเข้าไปดูเร็ว
ป๊าไปด้วย
อ่าปาก็ไปด้วยอยู่ อ่าไปดูเลย ระวังล้มเดินดีๆว้าวไปขี่ชิงช้าไหม หืม ขี่ชิงช้าไหมหาดูของเล่นครับ หืม
แม่ เราหาไม่เจอจริง
หืมอะไรครับ อะไรครับ เออดูครับเขาทำที่ไว้ให้เด็กเล่น
ป๊าคะทำไมเราก็ปีนป่ายกัน
ไหนพี่กันอยากเล่นอะไร หืม
พี่รู้ไหม
อ่าครับมากระดกระหว่างพี่กับน้องครับ อ่าพี่กันขึ้นได้ไหม ยู วายน้องเบากว่าดิ
เอาเบาๆเบาๆทำเบาๆทำเบาๆ
น้องกลัวตก เบาๆเบาๆน้องกลัวแล้วน้องกลัวแล้วน้องไม่เอาแล้วน้องไม่เอาแล้ว
ทำเบาๆทำเบาๆ อ่าอ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะพี่
น้อง
มาเร็ว
กันลง
มีน้ำผา
อ่าไปปีนหน้าผาสิปีนได้ไหม ไหนลองดูสิครับ อ่าปีนหน้าผาแล้ว
พี่พี่ไม่ได้เลยทุกคน
ฮะ อ๋อรอรอให้พี่เขาปีนเสร็จก่อนใช่ไหมดูดูดู รอให้เพื่อนปีนก่อนใช่ไหม อ่ะลองดูลองดูพี่กันปีนได้ไหม ปีนได้ไหมครับระวังนะจับแน่นๆนะอ่ะปีนไป
ทำไมพี่ไปหา
อ่ะดูดูปีนหน้าผาครับเออฮึบอุ้ยขึ้นได้แล้วฮึบ ฮึบฮึบว้าวโอ้โหโอ้โห โอ้โห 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 ไปต่อได้ไหมลูก ไปได้ไหม เอาเหยียบขึ้นไป
มันสูง
เออ
สูง
เราทำได้ยังไง
อ่ะจับไว้
ทำไม มองมาด้านบน
ขึ้นได้ไหม
อ๋อ ขึ้นไม่ได้เหรอลูก
เอา ไปต่อได้ไหม
จับเชือกสิลูก
จับเชือกเร็ว ไปต่อเร็วอุ้ยสูงมากเลยเอาลงมา
เดี๋ยวพี่ลง
เอาสไลด์ลงมา เอาปลารับอยู่
ทำไม่ได้
เอาปีนใหม่ปีนปีนเอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ได้อ่ะเอาปีนจับจับ
เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึง
เอาฝึกสิลูกเอาปีนเอาจับเชือกแบบนี้ก็ได้
จับเชือก
จับเชือกแล้วเดินขึ้นไป
นี้
เอาไปขี่ม้าโยกธรรมดาก็ได้เมื่อกี้ก็ปีนขึ้นไปอย่างสูงนะ
ปีนขึ้นไปอย่างไว หยุดกึก
โอ้ย
หันหลังจับเชือกพี่แพ้
จับอยู่
หันหน้า
ไม่เอาอย่าตก
ว้าวสนุกไหมครับพี่การ
ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
ไม่อยากเล่นแล้วจะไปเล่นนู่นพี่การมันมีบันไดอยู่ตรงนู้นครับไปขึ้นบันไดเร็ว นู่นแล้วมันก็จะมีสะพานแขวนด้วยนะ อ๋อเล่นมาโยกเหรอ มาโยกคนละฝั่งกับป้าพี่การนั่ง
ป๊าป๊านั่ง
นั่งแล้ว เออ โย
ไม่อยากเล่นแล้ว
โย โย
ไม่อยากเล่นแล้ว
โยว้ายตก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 
ไอ้ชิงช้า
อยากเล่นชิงช้า เอาไปขี่ชิงช้าแล้วครับ
แล้ว
โอ้โห
ป้าป้าป้าทับขาลูก
ความสุข อู้อู้ระวังค่ะ
อยู่
อ่านั่งชิงช้าคนละอัน
นั่งไม่ได้ขอขอนั่ง
จับเชือก
ไหนนั่งได้ไหมชิงช้านั่งได้ไหม
เอาจับเชือกไปเดินไปอย่างเงี้ย
เยอะ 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 ว้าวระวังตกนะ
ไปเออ
ระวังตกนะ
เออ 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 ขึ้น
พี่การขึ้นไปนะขึ้นบันไดขึ้นได้ไหม พี่การขึ้นบันไดได้ไหมครับระวังนะอ่ะขึ้นไประวัง ค่อยๆขึ้นไปครับอืม อ่ะค่อยๆขึ้นไปนะครับอ่ะ อ่ะเดินไป
ป๊าป๊าให้น้องไม่ได้ฝั่งนี้สิ
อ่ะไป
ไปอย่างบ้า
ไป โอ้ดูพี่เขาสิว้าว โอ้ย โอ้โห พี่การกำลังจะเดินสะพานแขวนครับ เดินไปเลย เดินไปแล้ว เดินไปสะพานแขวนแล้ว รอพ่อด้วยรอคุณพ่อด้วยอยู่ดูครับมันยืมจอกเฮ้อ เฮ้อ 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 เฮ้ยเฮ้ยป้าเสียว รอด้วยครับพี่กันรอป้าด้วยครับ โอ้โห เด็กไม่กลัวนะครับคนที่กลัวคือผู้ใหญ่ ฮึบอ่า มาแล้ว พี่กันจะไปเล่นสไลเดอร์เหรอครับ ไปขวาน ป้ากลัว
ป๊าป๊าจ๋า
ป้ากลัว เฮ้ยเดี๋ยวรอป้าก่อนป้ากลัว ดูครับเด็กลงสไลเดอร์ไปแล้วว้าย มันไม่เลื่อนเหรอลูก ฮะ มันลื่นไหม ลื่น ไอ้ขวาน
แม่นะมันสูง
ไอ้ขวาน
ลงทางนี้ไม่ได้
จะลงหน้าผาเหรอนูน่ะ หนูจะลงหน้าผาเหรอคะ อ่ะเดิน
ไปไหม
เดินเดินมาสะพานเลยค่ะ
มันไม่สูงไปเล่น
โอ้ยเอ้ยเฮ้ยทำไมเดินเบาจังเลย หืมกลัวเหรอ
รองเท้าแม่เนี่ยมันสูง
ดูดูพี่การแอบปีนบันไดทางนู้นแล้วแม่เร็วๆ ขึ้นได้ไงอ่ะ เฮ้ย
ทำไมไม่หันไปถ่ายรูป
ขึ้นได้ไงอ่ะ เร็วเร็วเร็วเดินไปหาลูกเร็วเร็ว พี่การแอบขึ้นบันไดดูครับทุกคนเขาแอบขึ้นบันไดอย่างสูงเพื่อจะไปเล่นสไลเดอร์ ยกขาขึ้น ลื่นไหม ลื่นอ่าน้องมาแล้ว พลอยขวัญมาแล้ว พลอยขวัญมาแล้วเป็นไงบ้างพลอยขวัญ พลอยขวัญมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
โอ้ยเก่งมากเลย
เก่งมากเลยนี่ไงพลอยขวัญก็ไม่กลัวนะครับ พลอยขวัญกล้าเดิน
เอารองเท้าแม่ก่อน
อืม อืม
หนูลงสไลเดอร์ไหมลูก
พี่การมาใส่รองเท้าครับ
ลงสไลเดอร์ไหม
ไหนดูนะน้องจะลงสไลเดอร์แล้วนะครับทุกคน ดูลงได้หรือเปล่า
กลัวไหมวะ
หนึ่งสองสามมาเร็ว อ่าสไลเดอร์มาลงมาเลยอ่ะปล่อยมือ
ไม่ ไม่ลง
ไม่ลงกลัวเหรอเอาลงมาเร็ว
ไม่ลง
เอาป้ารอรับอยู่
อ่ะป๊าป๊ารอรับอยู่
เอามาเร็วป้ารอรับอยู่มาเร็ว
ลูกตัวเบาเดี๋ยวเดี๋ยวแม่พาลง
อืม ให้แม่พาลง ดูนะครับแม่พาลงนะครับแม่บอกว่าแม่จะพาลูกลงนะครับมันจะเป็นยังไงครับดู ทุกคนดู อืม
เดี๋ยวรองเท้าไปก่อน ว่ามันไม่ลื่น
อืม ดูดูดูแม่กับลูกเขาจะลงสไลเดอร์กันทุกคน จะไปไหมอืม เออเออเอ้ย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  ดูดูหน้าลูกดูหน้าลูกสไลเดอร์ดูหน้าลูกก่อน ลงไหม
มันไม่ลื่น
ขึ้นมาอีกแล้วไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วเขาวิ่งแล้วเขาวิ่งแล้วโอ้โห ดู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 วิ่งเลยเหรอ เอาวิ่งเลยเหรอ วิ่งครับเขาวิ่งครับดูเขาวิ่งครับทุกคนครับดูเขาวิ่งครับโอ้โห ดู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  วิ่งเลยวิ่งเลยอ่ามาแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับโอ้ยระวังนะ เอาเร็วเร็วลงสไลเดอร์มาเจอแม่
เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งลงมานะ
อ้าวพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
เอาเดี๋ยวให้แม่หลบก่อน
พร้อม อ้าวพร้อมแล้วมาลง จ้ะ ลงมา
ใครลงถึงก่อน
ไม่เอาจ้า
ว่าอาหารเสร็จแล้วนะทุกคนไหนอาหารอะไรครับ
ปลาทอง
หนูระบายสีอะไร
ฟักทองเหรอครับมีฟักทองอ่าอ่าไปเสิร์ฟคุณแม่ครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อาหารเสร็จแล้วว้า
ครับกี่บาทครับ
ว
เท่าไหร่นะครับ
นี่ใครพิซซ่า
เอาเราไม่มาเอาตังค์เหรอครับ กี่บาทนะครับ
หนึ่งบาท
หนึ่งบาทครับ
ทำอะไรอีกล่ะที่นี่น่ะเมนูอะไรครับ เมนูอะไรครับ
เมนูไข่ เมนูไข่ครับ
เมนูไข่ครับอืม
อะไรจัดเลย ปิกนิกไปไหนนี่ ทำไมจะเอาอะไรไปปิกนิกบ้าง พิซซ่า เฮ้ยไม่ถูกเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอครับไข่ต้มเหรอครับ ฟองละเท่าไหร่ครับ
เอ้ยไม่ตกใส่เลยสี่ปากครับ
ฟองละสิบบาทเหรอครับอ๋อหล่นหมดแล้วไข่หล่นหมดแล้วหล่นแล้วอ่าอ่ะพาไปกินน้ำก่อนปะ เหนื่อยยัง อ่ะไปไปขวัญเหนื่อยแล้วเหรอมานั่งพักแล้วเหรอคะ ว้าวอ่ะกินน้ำก่อนค่ะ
แม่คะทำแตงโมเสร็จแล้ว
ครับครับผม อะไรนะครับ
ทำแตงโมเสร็จแล้ว
ทำแตงโมเสร็จแล้วเหรอครับ ข้างใน
โอ้โหอ้าวกินน้ำก่อนครับพี่กันกินน้ำก่อนครับ อ่าจับได้ไหมอ่า เด็กๆเล่นเหนื่อยครับมากินน้ำก่อนว้าว อ๋อของหนูเป็นนมของพี่กันเป็นสตรอเบอรี่โซดา ว้าว
เหมือนที่อยู่บ้านเราเลยนะ
ครับอ่าไปเก็บไว้ครับ
เอาตังไปเก็บด้วย
ดูครับทุกคนเด็กๆตอนนี้มารออยู่รถเวสป้าแล้วอ่ะ
มาเจ๊เจ๊เป็นคนขับ
พี่กัน อ่าใครจะเป็นคนขับใครเป็นคนนั่งอ่ะดูสิว้าวพี่กันเป็นคนขับอ่ะให้น้องซ้อนให้น้องซ้อน
ว้า
ว้าวดูวู้ฮู้ดูทุกคนอย่างเท่ว้า
ว อะไรนะภาษาอังกฤษว่ายังไงนะครับ
ว ดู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 
มาเจ๊เจ๊
อ่ะอยู่นั่นแหละอ่ะน้องจะลงละอ่ะ อ่ะไม่ลงไม่ลง
อ่ะมองกล้องมองกล้อง
เอาขับรถบุนบุนบุน เท่จังเลย
แม่คะเก็บไว้ให้หน่อย
อ่ะคุณแม่ไปเอาหมวกมาให้หน่อย
มีกุญแจ
มีการจะถ่ายรูปโอ้โหดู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 ว้าว ว้าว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 ไปแล้วไปแล้วอ่าน้องก็ซ้อนท้าย
กันมาขับแข่งกัน
พี่กันถึงแล้ว
ว้าว ดูดูดูโอ้ยดูดูท่านอนขับดูดูอนาคตเป็นยังไงดูอุ้ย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 ถึงแล้วอ้าว ไปแล้
เจ๊เจ๊ถือก่อนเจ๊เจ๊ถือก่อน
ว ไปไปขวัญสนุกไหม เอ้ยขับแข่งกันแล้ว
มาเจ๊เจ๊ซ้อนท้ายหน่อย
ขับแข่งกันแล้วอ่ะเจเจซ้อนท้ายหน่อย
การขับนะ
พี่กันถึงกันนะ
เอา
อ่ะซ้อนท้ายโอ้ยล้ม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 
ไป เอาเอาขับขับ
อ่ะมองกล้องก่อนมองกล้องก่อนไปขวัญยืนขึ้น
ว้า ว
เอาขาไปทางโน้นเออ
แล้ว ไปขวัญยืนขึ้นแล้ว
พี่กันถึงกัน
ไปขวัญยืนเย
พี่กันถึง
มีความสุขของเด็กๆครับดูดูดู
้
ว้าวดูชะเง้อหน้ามาให้แม่ถ่ายรูป บึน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  บึนบึนบึนบรรยากาศนะครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปเก็บบรรยากาศไว้อ่าดูมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะ
ไปแล้ว
ว้าวดูสิคะ ยูฮู คู่นี้ยังไม่ออกจากรถเวสป้าครับดูครับ ยังพากันถ่ายรูปอยู่อยู่กับรถอยู่เลย
สตาร์ทไม่ได้
<laughs> มีเด็กอยากจะสตาร์ทรถเขาครับดูครับดูดูดู
เอานั่งลงไป
เอาโอ้ยอย่าเท่จังเลยโบกมือบ๊ายบายหน่อยครับ
เอ๊
จะไปเที่ยวไหนครับจะไปเที่ยวไหน
ไปพี่กันถึงกันนะแม่
โอเคไปลงได้ยังครับ
ยังปื้
ปืดปืดปืด
<laughs> ดูดู <laughs> จะไปเที่ยวไหน
คะแม่ไม่ถึงเหรอ
พี่กันถึง
โอเคไปลงถึงแล้วลง
พี่กันถึงแล้วอ่ะไป เราจะไปถ่ายรูปตรงใหม่อีกแล้วเรามีที่ถ่ายรูปเยอะแยะเลย อ่ามานะครับตอนนี้โอ้โห เรากำลังจะมาหามุมถ่ายรูปเยอะแยะไปเลยใครชอบถ่ายรูปนะครับแนะนำเลยครับ LAN Kuhn camping นะครับมาเลยโอ้โหมุมถ่ายรูปมุมนั่ง ถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดเลยดูเด็ก
โอ้ยพี่กันขึ้นไปนั่งบนรถตู้แล้ว
มีความสุข ว้าวมีการขึ้นรถตู้เหรอครับอ้าวดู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 ขึ้นไปนะครับ อืมเพลิดเพลินในวันหยุดสุดสัปดาห์ของพวกเรานะครับอ่าครอบครัวสุขสันต์อ่า
รถตู้มันเปิดได้เหรอลูกโอ้มันให้
โอ้โห ไปนั่งอยู่บนรถตู้เลยเหรอดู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 ขึ้นรถตู้แล้วครับทั้งพี่ทั้งน้อง บ๊ายบายกลับบ้านแล้วเหรอ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
อืม
ย
จ๋าบ๊าย
บ๊ายบา
บ๊ายบายนะ
บาย
ย อ้าวจะกลับบ้านหรือยัง พี่การครับ
พี่กันมา
พี่การหันมาไปก่อนนู้นทางนู้น
พี่การครับ
บายเดี๋ยวบ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคนก่อนเราจะกลับบ้านแล้วนะครับบอกสิ
พี่กันจะจับบ้านแล้วครับ
ฝากกดไลค์พี่กันด้วยนะครับ
กดไลค์กันด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามพี่กันด้วยนะครับ
ยังค่ะ
พลอยขวัญสวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่กันสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับรอรอ
สวัสดีครับผมจะกลับบ้านแล้วนะครับ
สวัสดีครับ มีอันนี้
ไม่อยากกลับบ้าน
<laughs> ดูเด็กไม่อยากกลับบ้านทุกคน
มีเด็กไม่อยากกลับบ้าน
อ่าฝากกดไลค์กดติดตามในช่องน้องกันน้องพลอยขวัญด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับอ่า
บ๊ายบาย บ๊ายบาย